นะครับ นี่ วันนี้เราก็มาตักทรายนะครับ นี่ มี มีลูกค้าสั่งทรายมาครับ แล้วก็ตักออกจากบ่อนะครับ นี่โอ้ นี่ออกบ่อแล้วนะครับ นี่ดูรถสิบ รถสิบล้อรถบรรทุกมากันเต็มเลยครับหกล้อก็มาแล้วครับ มากันหลายคันมากเลยนะครับ นี่ดูมีรถบดมารอทำถนนด้วยนะครับคือดินตอนนี้ตักแล้วแมคโครก็ได้จ้องตักแล้วนะครับโอ้ โอ้ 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 ปูตังตังที เออ เออ อันนี้ก็ตักใช้นี่ตักนะครับบูโอ้ โอ้ใช้รถ ตักตักได้เยอะมากครับเออ โอ้ ก็ไปส่งเดี๋ยวไปส่งตรงนู้นนะครับโอ้ที่เขาสั่งถมตรงนู้นครับอ่ามาเลยครับปืดโอ้ อันนี้ตักข้างบนเลยครับโอ้โหโอ้โห ปึ๊ก ปานปันปืน โอ้ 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 อืมอืมอืม อ่าชู อ่า บืน บึน บูนบูนบูน ปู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  อืม โอ้โหตักเองตักกันใหญ่เลยนะครับวันนี้ จะได้เสร็จครับจะได้เสร็จนะครับ อืม อืมจะได้เสร็จจะได้เสร็จ อ๋อ อืมอืม เฮ้ อ๋อ อ๋อ อืม มาเลยครับมาเลยโอ้ มา โอ้ มาต่อครับ อืม แอนแอน เอ็น เอ็นเอ็น ตักต่อเลยครับโอ้ยตักคนๆเข้าไปครับ อ่านอ่าน อืม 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 อ๋อจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะครับว่าจะเสร็จกันเมื่อไหร่เย้ โอ้ สุดยอดครับ นี่เหล่ารถของเราครับเยอะแยะไปหมดเลยครับ โอ้โหไงฮะมีเพียบเลยนะครับนะ เดี๋ยวติดตามชมนะครับว่าเราจะหมดกองนี้ไหมครับ